ชีวิตดี Happy Life วันนี้เสนอเรื่อง ชิคุนกุนยา โรคร้ายที่มากับหน้าฝน โรคชิคุนกุนยา หรือโรคไข้ปวดข้อยุงลาย เกิดจากเชื้อไวรัสชิคุนกุนยา โดยมียุงลายสวนและยุงลายบ้านเป็นพาหะนำโรค มักระบาดในช่วงฤดูฝน หรือในบริเวณที่มีน้ำขังอยู่ สามารถเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย รวมทั้งในเด็กเล็ก โรคนี้มีอาการคล้ายกับโรคไข้เลือดออก แต่แตกต่างที่ไม่มีการรั่วของพลาสมาออกนอกเส้นเลือด จึงไม่มีอาการรุนแรงมาก จนถึงมีอาการช็อก แต่หากเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กๆ อาจส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนและรุนแรงต่ออวัยวะสำคัญของร่างกาย เช่น ตับ ไต และหัวใจได้ ทั้งนี้ หญิงตั้งครรภ์ที่เป็นโรคชิคุนกุนยายังสามารถถ่ายทอดไปยังทารกได้ด้วย อาการ เชื้อไวรัสชิคุนกุนยามีระยะฟักตัว สามถึงเจ็ด วัน หลังจากถูกยุงลายกัด และเมื่อครบระยะฟักตัวจะมีอาการดังนี้ มีไข้สูงอย่างเฉียบพลัน หลังจากนั้น สองถึงสาม วัน ไข้จะเริ่มลดลง มีผื่นแดงตามร่างกาย ตาแดง ปวดกล้ามเนื้อและปวดตามข้อ มีภาวะข้ออักเสบ อาการนี้จะพบในผู้ใหญ่มากกว่าเด็ก และสามารถหายเองได้ใน สอง สัปดาห์ ในผู้ใหญ่ที่มีอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป อาจมีภาวะปวดข้อเรื้อรังได้ รับประทานอาหารไม่ได้ คลื่นไส้อาเจียนและปวดศีรษะ อ่อนเพลียหรือท้องเสีย การวินิจฉัย แพทย์จะซักประวัติและอาการต่างๆที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นจะทำการเจาะเลือด เพื่อส่งห้องปฏิบัติการ เพื่อยืนยันโรคและหาเชื้อไวรัส ซึ่งเป็นการวินิจฉัยโรคชิคุนกุนยาที่ดีที่สุด โดยจะทราบผลเร็วภายใน หนึ่งถึงสอง วัน หรือหากนาน อาจทราบผลภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ การรักษา ปัจจุบันยังไม่มียารักษาโรคชิคุนกุนยาโดยเฉพาะ รวมถึงยังไม่มีวัคซีนป้องกัน การรักษาจึงเป็นไปตามอาการ โดยแพทย์อาจให้ยาลดไข้ แก้ปวด ซึ่งผู้ป่วยควรปฏิบัติตัวดังนี้ ดื่มน้ำสะอาดให้มาก เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายขาดน้ำ พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ รับประทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด การป้องกัน วิธีป้องกันโรคชิคุนกุนยาที่สำคัญที่สุด คือการหลีกเลี่ยงไม่ถูกยุงลายกัด ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้ รักษาความสะอาดของบ้าน ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง โดยไม่ให้มีน้ำขัง ทั้งภายในบ้านและบริเวณนอกบ้าน นอนกางมุ้งหรืออยู่ในห้องที่มีมุ้งลวด ใช้ยาทากันยุงและสวมใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว เพื่อป้องกันยุงกัด แม้โรคชิคุนกุนยาจะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต และมีความรุนแรงน้อยกว่าโรคไข้เลือดออก แต่การมีโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเรา โดยเฉพาะในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ เช่น เด็กและผู้สูงอายุ ซึ่งอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนที่ยากต่อการรักษา ดังนั้น ควรดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ หากมีอาการดังที่กล่าวข้างต้น ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกวิธีต่อไป
ฟังคลิปของเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรอฟังคลิปใหม่ๆของเราได้ทุกอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ